สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะ วันนี้ป้าจะพามา กดรับโบนัสนะคะ กดรับโบนัสที่เราล็อกเหรียญครับไว้นะคะ ก่อนอื่นให้เข้ามาที่ bitkubnext นะคะ เข้าไปที่แอป app.bitkubnext.com นะคะ เมื่อเข้ามาที่ bitkubnext ของเราแล้วนะคะ ก็ให้เข้ามาที่หน้า wallet เนี่ยค่ะหน้านี้หน้าปัจจุบันนี้คือหน้า wallet นะคะ ก็มันจะมีเขียนว่าเรามีโทเค็นอะไรบ้าง มี NFT อะไรบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ ตามนี้เขาก็จะรายงานว่ากระเป๋าเรามีอะไรบ้างนะคะ แล้วจากนั้นเราก็กดไปที่โบนัสครับค่ะ โอเค เมื่อเข้ามาที่โบนัสครับนะคะ เราก็ มากดดูนะคะ ว่า <coughs> ที่เราล็อกไว้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็มาดูเมนูตรงนี้นะคะ มีเมนูโบนัสครับ มีการล็อกของฉัน มีประวัติการรับนะคะ ก็กดไปที่การล็อกของฉัน เนี่ยค่ะ เมื่อกดไปที่การล็อกของฉันเสร็จนะคะ ก็เลื่อนลงไปดูข้างล่างนะคะ ก็จะเห็นว่าเรากำลังล็อกเหรียญ ครับนะคะ รับ KUSDT นะคะ อันนี้ก็เป็นรายการที่ป้าล็อกไว้ เราก็กดเพิ่มเติมค่ะ กดเพิ่มเติมเสร็จนะคะ มันก็จะ ขึ้นมาว่ารับโบนัสเขียวๆด้านล่างเห็นไหมคะ ต้องกดเต็มจอนะคะ เวลาดูคลิปนี้นะคะ ก็กดรับโบนัส แล้วก็มันบอกว่าเราจะได้โบนัสเป็นอะไรเท่าไหร่บ้าง เราก็กดรับอีกครั้งหนึ่ง โอเค อันนี้ก็คือเป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับการกดรับโบนัสนะคะ เราก็กดกลับไปดูประวัติการรับนะคะ แล้ว เราก็จะไปล็อกอีกตัวหนึ่งนะคะ เราก็กดไปที่การล็อกของฉัน เราจะไปกดรับโบนัสอีกตัวหนึ่งที่เราล็อกไว้นะคะ ก็คือ KBTC นะคะ เราก็กดเพิ่มเติม แล้วก็กดรับโบนัสนะคะทำเหมือนเดิมเลยนะคะเขาก็จะแจ้งมาว่าคุณได้รับโบนัส เป็น KBTC จำนวนเท่าไหร่กดรับโบนัสอีกครั้ง กำลังดำเนินการรับโบนัสนะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ในการที่จะจ่ายโบนัสเข้าไปใน wallet ของเรา wallet ของ bitkubnext นะคะ ไม่ใช่ wallet ของแอป Bitkub ปกตินะคะ สถานะก็จะเห็นว่ารอดำเนิน เนี่ยค่ะรอดำเนินการนะคะเป็นไฟสีเหลืองๆนะคะสำหรับนี้เป็นการสาธิตนะคะในส่วนของการกดรับโบนัส อย่างเดียวนะคะเพราะว่าอันนี้คือป้าล็อกไว้นานแล้วนะคะสาธิตการกดรับโบนัสเท่านั้นนะคะทบทวนกันอีกครั้งนะคะเมื่อเข้ามาที่ Wallet นะคะเข้ามาที่ Wallet ตรงหน้าแรกของ แอป bitkubnext.com นะคะก็กดไปที่โบนัสครับ กดไปที่โบนัสครับเสร็จแล้วก็กดไปที่การล็อกของฉันนะคะแล้วพอเราจะทำการล็อกนะคะ ก็ให้กดตรงเพิ่มเติมตรงนี้นะคะแล้วก็กดรับโบนัส2ครั้งก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะเอาละค่ะถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณป้านักลงทุนค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ